สำหรับเพื่อนๆที่อยากเติมเกมนะครับ ขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop นะครับ บริการเติมเกม Cookie Run Kingdom นะครับ Cookie Run Oven Break นะครับ สะดวกปลอดภัยนะครับ บริการเติมไวนะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาจัดทีมคร่าวๆนะครับ ลงหมวดศึกประจันบานนะครับ เซตแรกนะครับจะจัดทีมเป็นทีม damage นะครับประกอบด้วยชาวนะครับโดนอวกาศเอเปโซ กัปตันคาเวียร์แล้วก็น้ำมึงนะครับ สมบัติที่ใช้จะเป็นตำราขนนกแล้วก็สมบัติซีรอนนะครับ หมวดนี้นะครับจะไม่สามารถปรับใช้นะครับเอฟเฟกของท็อปปิ้งได้นะครับ ส่วนการจัดท็อปปิ้งของผมก็ประมาณนี้นะครับ แต่ละตัวนะครับใส่โจมตีล้วนนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆจัดเลยนะครับ เซตที่สองนะครับจะเป็นทีมสองแท้งนะครับสอง damage หนึ่ง heal นะครับ ประกอบด้วยแคตตาซินนะครับโอริโบรี่แสงจันทร์สตาร์ดัสแล้วก็เพียวมิลานนะครับ สมบัติก็เหมือนเดิมนะครับตำราขนนกแล้วก็สมบัติซีรอนนะครับ ส่วนเซตที่สามนะครับเหมือนกับเซตที่สองนะครับสองแท้งสอง damage หนึ่ง heal นะครับประกอบด้วยมาล่านนะครับปียามันราชินีน้ำแข็งซอเบแล้วก็ บี ที เอส นะครับ สมบัติก็ใช้เหมือนเดิมนะครับ จะมีตำราขนนกแล้วก็สมบัติซีรอนนะท็อปปิ้งก็แล้วแต่เพื่อนๆจัดนะครับ ทีมคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนเงื่อนไขการตีนะครับ ทีมของเรานะครับต้องชนะสองในสาม turn นะครับ เช่นสองต่อศูนย์นะครับ หรือว่าสองต่อหนึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับทำไมผมถึงใช้สมบัติซีรอนนะครับ เพราะว่าเอฟเฟกต์ท็อปปิ้งแต่ละตัวนะครับจะไม่แสดงผลนะครับเอฟเฟกต์ของท็อปปิ้งของสมบัติซีรอนนะครับจะมีอมตะเจ็ดวินะครับเผื่อทีมฝั่งเรานะครับพลาดขึ้นมานะแล้วก็จะมีอมตะของสมบัติซีรอนนะครับมากันนะครับ ตอนนี้น่าจะชนะสองต่อศูนย์นะครับ อ่ะโอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ